สนับสนุนโดย ดูแลน้ำ ดูแลคนสำคัญ นวัตกรรมถังดอส
เรียกได้ว่าเรามาทดสอบความยาวและความอึดของเสียงของคุณพลังของคุณหรือความโกรธความอึดอัดของคุณปล่อยมันออกมานะคะทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์คุณผู้ฟังสามารถเป็นส่วนหนึ่งกับ ถังดีต้องถังดอส Oh my dos ไปด้วยกันได้นะคะวิธีของเราเล่นไม่ได้ยากเราก็เล่นกันมาตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วแล้วแหละว่าคุณผู้ฟังสามารถนะคะเปล่งมันออกมาและก็ได้ของรางวัลไปทุกวันนะคะจะเป็นกระเป๋าที่เรามีให้กับคุณผู้ฟังที่โทรเข้ามาก็คือกระเป๋า Oh my dos นะคะและวันศุกร์คือวันพรุ่งนี้จะเป็นครั้งแรกที่จะแจกรางวัลที่ใหญ่ขึ้นก็คือกระเป๋าห่วงใยบาเรอร์บาร่าจาก Dos เนี่ยเอาไว้ใส่ของให้แบบจุกๆกันไปเลยนะคะคุณผู้ฟังนั่นแปลว่าถ้าคุณอยากจะร่วมสนุกเหมือนสายต่างๆก็แค่ลงทะเบียนทาง ศูนย์ สอง หก หก ห้า แปด สาม เจ็ด สาม หรือว่าส่งมาทางแอปพลิเคชัน A-Time ฟังฟินก็ได้แล้วใส่เบอร์โทรศัพท์ของคุณให้เราติดต่อกลับไปนะคะเมื่อวานนี้ คุณผู้ฟังทำได้ยี่สิบสี่วิ ถือว่าเยอะมากแต่ยังไม่พอใจในผลของตัวเองก็คิดว่าจะขอโอกาสกลับมาแล้วเราก็ไม่ใช่ขอเราให้โอกาสเพราะเราฟังรู้เลยว่าเขาอยากไปให้เกินสามสิบ เดี๋ยววันหลังเราจะโทรติดต่อกลับไปนะคะวันนี้เปิดโอกาสให้คุณเอ๋ก่อนว่าคุณเอ๋จะพาให้ตัวเองเอาสิ่งเหล่านั้นออกมาได้เท่าไหร่ยาวนานแค่ไหนคุณเอ๋สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณเอ๋ปกติแล้วคุณเอ๋สบายดีไหมคะในช่วงเวลาเย็นๆเสียงแหบแห้งไหมคะช่วงเย็นแบบนี้
ก็มีบ้างค่ะ
ก็มีบ้างนะคะแต่ว่าตอนวันวันนี้สุขภาพร่างกายพร้อมไหมคะ
เอ่อน่าน่าจะพร้อมนิดนึงค่ะ
น่าจะพร้อมนิดนึงต้องการการวอร์มก่อนไหมคะ <coughs> A E เอออย่างเงี้ยต้องต้องวอร์มไหมคะ
ค่ะ
ลองลองเปล่งมันออกมาก่อนไหมคะเออลองลากเสียงไหมคะ <coughs> ไอมาสักสามที
ค่ะ
<coughs> ไอไปเรื่อยๆสักสามทีเผื่อมันจะเปิดคอนะคะ
ค่ะ
<coughs> แน่ค่ะเราต้องวอร์มก่อนๆนะคะแล้ววันนี้คุณเอ๋อยากฟังเพลงอะไรคะ
เอ่อแฟนผมน่ารักค่ะ
แฟนผมน่ารักของน้องโบเมลดานะคะจริงๆวันนี้อ้อมเปิดน้องโบไปแล้วแต่
โอ้ค่ะ ใช่ค่ะ
แน่นอนเมื่อคุณเล่นเกมนี้สิ่งที่คุณจะได้คือเพลงต่อให้อ้อมเปิดแล้วอ้อมก็จะเปิดซ้ำเพลงเขาร้องไปแล้วอ้อมก็จะให้ร้องอีกน้องต้องไม่เหนื่อยน้องต้องร้องกันบ่อยๆน้องโบร้องเพลงที่สองสำหรับชั่วโมงนี้นะคะแล้วก็แน่นอนกระเป๋าจะเป็นของคุณเอ๋และถ้าทำได้ ทำลายสถิติได้เลยถ้าไหวนะคะ วันนี้อารมณ์มีความโกรธอะไรไหมคะ
ค่ะอะไรนะคะ
มีความโกรธอะไรไหมคะมีโกรธอะไรไหมคะ
ความโกรธ อืมไม่มีโกรธค่ะ
แหมถ้ามีโกรธจะบอกว่าเอามายัดในท้ายเสียงเลยค่ะ อย่างเงี้ย มันอาจจะช่วยได้ก็ได้พร้อมไหมคะ
อ่ะพร้อมค่ะ
คุณผู้ฟังคนอื่นๆลองลุ้นไปด้วยกันและลองทดสอบตัวเองก็ได้นะคะว่าคุณจะได้กี่วินะคะหายใจลึกๆค่ะคุณเอถ้าพร้อมแล้วถังดีต้องถังดอสโอ้ my dos ไปตอนไหนก็ได้ค่ะ
ค่ะ ถังดีต้องถังดอสโอ้ my ดอ
มันจะไม่ดอสแล้วมันจะโอ๊ยแต่จริงๆอ่ะมันไม่ผิดเพราะมันเริ่มต้นจากดอสแต่ตามตามหลังเนี่ยมันจะเป็นอะไรมันก็เรื่องของคุณเอละพยุงตัวให้รอดแต่คุณเอไทยที่ว่าคุณเอได้เท่าไหร่คะ
อืมน่าจะอยู่ไม่แน่ใจประมาณสิบห้าไหมคะ
ใช่ สิบห้าจุดแปดแปด ที่คุณอ้านของเราจับเวลาได้ก็ถือว่าดีเลยนะคะถือว่าดีคุณเอถ้าวันไหนคุณเออยากจะลองทำลายสถิติตัวเองติดต่อเรามานะบอกได้ทางเราพร้อมนะคะ
อ่า ค่ะ ได้ค่ะ
ขอบคุณมากๆเดี๋ยวเปิดเพลงให้นะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะเปลี่ยนอารมณ์ของคุณมาอยู่ใน ดอส ของเราค่ะทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์แบบนี้อยากลงทะเบียนลงได้เลย ศูนย์ สอง หก หก ห้า แปด สาม เจ็ด สาม กับนวัตกรรมถังดอสดูแลน้ำดูแลคนสำคัญเพราะความห่วงใยมันใหญ่เบ้อเร่อเบ้อร่า Oh my Dos ค่ะ
Oh my Dos Oh my Dos สนับสนุนโดย